อ้าว อ้าว อะไรอ่ะ อ้อ ทำไม แล้วไงครับ
มีปัญหาอะไรครับ
ไม่มีครับ ผมเปิดกระจกดูดบุหรี่ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ยังมีปัญหาไหมครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เชิญเลยครับ ถ้ายังมีปัญหาเชิญนะครับ ควาย ถ้ายังมีปัญหาเชิญนะครับ ควาย
อ้าว